โลกคริปโตวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมมันแดงทั้งกระดานมันร่วงทั้งกระดานขนาดนี้ BTC ก็ร่วงตัวอื่นก็ร่วงวันศุกร์แต่ไม่ได้มีความสุขซะแล้วพอร์ตจะแตกหรือเปล่าเนี่ยทำไมคริปโตถึงร่วงทั้งกระดานแบบนี้แดงเหมือนกับเสื้อของผมเลยเดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบในคลิปนี้กันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency เอ้ยก็ถูกแล้วนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่อง Feecrypto มาเสนอและมุมมองแนวคิดเกี่ยวกับกราฟในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะ แล้ววันนี้เนี่ย วันที่ 26 เดือน 11 เวลาประมาณบ่าย 4 โมงครึ่งเนี่ยเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยทำไมมันแดงอะไรกันขนาดนี้นะครับคริปโตทำไมมันร่วงทั้งกระดานขนาดนี้ผมไม่น่าใส่เสื้อแดงเลยนะครับวันนี้เนี่ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ <laughs> วันศุกร์แต่ไม่มีความสุขซะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบแล้วก็มาลองแชร์มุมมองกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะโอเค เรามาดูกราฟกันก่อนนะครับโอ้โห BTC เมื่อวานก็จริงๆแล้วเขาก็ได้ขึ้นไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับไปเทสบริเวณสักประมาณเกือบจะ 59,000 แล้วมันจะเบรกอยู่แล้วเชียวมันเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหตกใจมากเลยทีเดียวแต่ก่อนที่เราจะไปดูกราฟเนี่ยเราลองไปดูข้อมูลอย่างอื่นกันก่อนนะครับ Glassnode นะครับก็ได้บอกประมาณว่าคือ BTC เนี่ยประมาณเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วก็อาจจะประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับ BTC อ้าวแล้วทำไมมันหายไปไหนแล้วเนี่ย BTC เนี่ยนะครับหายออกไปอีกแล้วนะครับขโมยไปดีจังเลยนะเนี่ย แต่มี ethereum เนี่ยโอนเข้ามานะครับผมแล้วก็มี USD หรือ Stable Coin ของเราเนี่ยโอนกลับเข้ามาในตลาดเหมือนกันนะ โอเคมันเกิดอะไรขึ้นกันครับแล้วก็ลองมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมมี BTC ออกไปนะมันแปลกจังเลยนะครับทั้งๆที่ราคาตอนนี้มันดันร่วงลงด้วยเนี่ย ยิ่งแปลกเข้าไปอีกนะครับแม่ โอเคทางบูมเบิร์กเขาก็ได้บอกประมาณว่าวันนี้นี่มันก็เหมือนผมสังเกตเห็นได้ชัดว่า หุ้นอะไรมันก็ร่วงกันหมดเลยนะครับอันนี้หุ้นยุโรปก็ร่วงนะครับแม่ดูเปิดมาแล้วก็ร่วงปุ๊บเลยนะครับโอ้โห ตกเหวเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วอันนี้เขาก็ได้บอกประมาณว่าเนี่ย ราคาน้ำมันก็ร่วงเนื่องจากโควิดเนี่ยนะครับเหมือนโควิดจะระบาดใหม่แล้วคือมันแบบ คนอาจจะตื่นตระหนกกันหรือเหตุอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทำให้ราคาน้ำมันก็ร่วงอีกนะครับมันวันศุกร์หรือมันวันอะไรกันครับเนี่ยมันวันศุกร์หรือวันเสาร์นะครับ อันนี้ก็บอกว่ามันเพราะโควิดอีกแล้วนะครับเหมือนได้พบโควิดใหม่นะครับผมสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าเนี่ยนะครับผมแล้วคุณคนนี้เขาได้บอกประมาณว่าคือความผันผวนสูงเนี่ยมันเป็นราคาที่มันต้องมีคนต้องจ่ายนะครับ คือเอาไว้ง่ายคือของมันเหลือน้อยมันเลยค่อนข้างที่จะผันผวน รุนแรงนิดนึงนะครับ เหมือนที่ผมได้บอกไว้เมื่อนานมาแล้วนะว่า เมื่อของเหลือน้อยราคามันจะผันผวนอย่างแน่นอนใครที่เล่นฟิวเจอร์ต้องระวังไว้นะครับ Black Friday นี่มันมาเร็วกว่าที่คิดนะครับผมแหมศุกร์ไม่หันษาเลยนะครับ ก็ใครที่มีเงินเหลือก็ได้ช้อปปิ้งของลดราคานั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เขาก็ได้บอกประมาณว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ที่กราฟได้ร่วงลงมาเนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆดูทางซ้ายมือนะครับ ในช่วงประมาณแต่ก่อนสัก เท่าไหร่ครับ 28,000เหรอหรือสัก28,000นะครับ 28,000 หรือ 30,000 ในช่วงก่อนหน้านี้ที่มันร่วงหนักๆเนี่ยช่วงกลางปีเนี่ยนะครับ ราคาได้มีการร่วงลงนะครับผมทำโลต่ำลง แต่ในช่วงนั้นเนี่ย บางคนเขาบอกว่าเป็นช่วงในการเก็บของของวาฬนะครับ ซึ่ง RSI เนี่ยได้มีการทำโลที่สูงขึ้น ซึ่งมันสวนทางกันราคากับโมเมนตัมสวนทางกันและ จากนั้นครับราคาก็ได้มีการกลับตัวใน ระยะกลางละกันในระยะกลางนะครับผมยาวขึ้นมาเลยนะครับผม จากตรงนี้แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวในวันนั้นเลยนะ มันเป็นช่วงเวลานะครับผมเป็นช่วงการเก็บของในทางซ้ายมือ แต่นะครับผมปัจจุบันนะครับ หรือตอนนี้เนี่ยนะที่ BTC กำลังร่วงเนี่ยนะครับผมขนหน้าแข้งผมก็กำลังจะร่วงแล้วเนี่ยครับตอนนี้ <laughs> BTC ร่วงอยู่ตอนนี้แต่นะครับ RSI กลับมีแนวโน้มที่สูงขึ้น เขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นช่วงลดราคาช่วงสุดท้ายหรือเปล่า ที่เรานี่จะต้องได้จับจ่ายใช้สอยใครมีเงิน สิ้นเดือนก็แบ่งมาให้ผมนะครับ แล้วก็โอนมาให้ผมแล้วผมก็จะได้ซื้อนะครับแหมผมไม่มีเงินแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย <laughs> เขาบอกว่ามันเหมือนทางซ้ายมือ ซึ่งหลังจากนั้นมันได้มีการเติบโตกลับคืนมาเป็นแบบ all time high ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมา ก็ลองจับตาดูให้ดีเพื่อนๆมองเหมือนเขาหรือเปล่านะ สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรนะครับผมก็ยังเห็น Bitcoin เนี่ยไหลออกไปจากตลาดแล้วไหลออกไปเยอะด้วยนะครับ ตอนแรกเอาเข้ามานะครับผมเอาเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนเอามาเข้ามาขายทำกำไรนะครับ เพื่อที่จะได้ซื้อของกลับออกไปอีก แล้วเพื่อนๆสังเกตดูว่าไอเอาเข้ามาเนี่ย มันไม่เท่าไหร่แต่เอาออกไปเนี่ยคือ น่ากวนนะครับผมแม่น่าตบกระบาลสักทีนะครับผมเอาออกไปซะเยอะเลยนะครับ ไม่แบ่งมาให้ผมเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งครับ BTC ก็ได้ทำจุดต่ำสุด ของที่เหลือในตลาดเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆครับเพื่อนๆมันแปลกหรือเปล่าล่ะครับเพื่อนๆแปลกจนผมงงแล้วนะตอนนี้เนี่ยหายไปไหนเนี่ยใครเอาไปครับเนี่ยนะครับ ซึ่งพอมาดูสัญญาณ Future Open Interest เนี่ยคนก็ยังเปิดฟิวเจอร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่า เมื่อมันเปิดเยอะเมื่อไหร่เนี่ยหรือเมื่ออะไรมันเยอะเกินไปเมื่อไหร่เนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องกลับเข้ามาเป็นปกติ หรือกลับเข้ามาสู่สมดุลเหมือนเดิมนะครับ เราจะไปฝืนธรรมชาติไม่ได้นะครับ แล้วใครก็ทักมาครับเนี่ย ทักมาอีกแล้วนะ เราจะไปฝืนธรรมชาติไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ก็คือผมมองว่ามันก็เป็นการที่โดน liquidate แน่นอนนะครับผมถ้ามองแค่นี้นะ เดี๋ยวเราลองไปดู ว่าโดน liquidate กันจริง ๆ หรือเปล่าอย่างที่ผมได้ลองดูภาพตอนนี้นะครับผมก็นี่ไงครับแหม มันก็ชัดเจนเลยทีเดียวว่า คนโดน liquidate ขา long กันนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่ BTC ลงก็คืออะไร การเปิด leverage ที่สูงเกินไปทำให้มีการ shake out หรือเขย่านะครับของ เจ้านั่นเองนะครับ ราคาก็เลยมีการร่วงสวนกลับลงมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ปรากฏว่า funding rate เนี่ยค่อนข้างน่าเกลียดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะคือมัน เกินไปนะครับผมมันไม่ได้อยู่สมดุลหรือเป็นปกติของมันนะครับผมก็คือผมมองว่าเขาเปิด future กันเปิด leverage หรือ bias long กันเยอะเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามันโดน liquidate กันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ ชัดเจนครับผม ก็ชัดเจนนะครับผมว่าขา long โดน liquidate กันหมดเลยนะครับ ขา long ก็โดนอีกแล้วนะผมในช่วงเดือนนี้เลยนะ ในช่วงเดือนนี้เลยนะ เพื่อนๆมองภาพตรงนี้นะครับ ทางขวามือเนี่ย คือขา long นี่โดน liquidate กันทั้งนั้นเลย คือคนมองว่าแบบBTC จะขึ้นจะขึ้นก็เลยเปิดเอากำไรเน้นๆซะไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เลยโดน liquidate ไปนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เจ้าเนี่ยเขามีข้อมูลหมดอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งข้อมูลของผมเนี่ยก็ไม่ได้อัปเดต real time นะครับผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ โอ้โห ทำยังไงถึงจะมีตังค์ครับเนี่ยแหม นะครับ <laughs> โอเคแต่สิ่งที่ผมเห็นคืออะไร ผมเห็นว่ามันแปลกๆนะตอนนี้ก็คือว่าในเมื่อของออกไปนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าของออกไป ผมมีมุมมองยังไง เพื่อนๆก็ลองไปเปิดดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มได้ทำ low ใหม่อีกแล้ว แต่นะครับผม โมเมนตัมมันกลับสูงขึ้นเนี่ยสิครับ เนี่ยสิครับ เนี่ยครับ ผมยิ่งมองว่ามันชัดเจนว่า ผมยังไม่ได้มองลงในระยะยาวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเขาโดน liquidate กันซะมากกว่านะครับ เพื่อนๆมันถึงได้ลงแบบนี้ มันไม่ใช่เป็นเพราะขาลงจริง ๆ นะครับ ผมก็เลยได้ลองเปรียบเทียบกับทางซ้ายมือเนี่ยครับเพื่อนๆ เมื่อมันมาชน trend line ตรงนี้มันก็ได้เด้งลงมาปกตินะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลก ซึ่งผมก็ได้บอกแล้วว่าถ้ามันเด้งชนเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะลงมา ซึ่งผมก็ได้ตีเทรนแนวรับไว้อยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ เด้งมา เนี่ย แล้วมันอาจจะเบรกตรงนี้ ผมก็ยังได้วาด จุดเบรกไว้อยู่เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือแถวๆนี้ผมก็ ยังไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับผมจะตกใจก็ต่อเมื่อนะครับ มันหลุดบริเวณแถวเนี้ยนะครับผมถึงจะสะดุ้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเฮ้ยชิบหายแล้วกูอะไรประมาณนี้นะครับ ผมถึงยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผม เพราะว่า trend line แนวรับของ BTC เนี่ยยังอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผม ในอดีตเนี่ย BTC ร่วงลงมามาแตะบริเวณแถวนี้ นะครับ แล้วก็มารับแถวนี้ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่ได้เด้งมาถึงเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งมันอาจจะมาถึงก็ได้ แล้วมันเป็นการอะไรครับผม เป็นการยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ผมจะมองลงก็ต่อเมื่อมันหลุด low แค่นั้นเองนะครับผม ผมจะมองก็ต่อเมื่อมันหลุด low ซึ่งผมจะลองดูนะครับว่าถ้าตรงนี้มันเหมือนตรงนี้นะ เพื่อนเห็น BTC วิ่งเป็นตัวอะไรครับผม ตัว M นะครับ ตัว M นะ โอเค แล้ว ทางซ้ายมือที่มันเคยร่วงลงมาช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ มันวิ่งเป็นตัวอะไร ผมก็เห็นเป็นตัว M นะครับ ยกเว้น ใครจะมองไม่เหมือนผมนะครับผม <laughs> ผมก็ได้ลองพอดกราฟ ลองเปรียบเทียบกับทางในอดีตนะครับ ที่มันได้ลงมานะครับ ผมเป็นตัว M คล้ายๆกันเนี่ยนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่ามันจะเหมือนกันเสมอไปนะ แต่ว่าผมยังมีมุมมองว่าในเมื่อของในตลาดเหลือน้อย ผมก็ยังไม่ได้มองว่ามันจะลงแต่อย่างใด ยกเว้นว่าจะมีคนเอาของเข้ามาขายนะครับเพื่อนๆเอาของเข้ามาขายกันเยอะ ผมถึงจะมองลงนะ แล้วผมก็มองว่ามีโอกาสลงมาได้ถึงประมาณ 50,000 เลยทีเดียว ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ ผมถึงจะเปลี่ยนความคิดว่ามันจะเป็นขาลงในระยะยาว และขาลงในระยะยาว ซึ่งจุด bottom มันก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ก็คือประมาณ 30,000 กว่า นะครับ แต่ตอนนี้ผมมองการลงแค่ใน short term ก็คือในระยะสั้นถึงระยะกลางแค่นั้นเอง เนื่องจาก RSI ก็ได้มีโมเมนตัมที่สูงขึ้น รวมถึง MACD ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วย Sto ด้วยนะครับ แล้วทีนี้เราลองจะเปรียบเทียบในอดีตดูครับว่าแล้วในอดีตมันคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ตอนลงช่วงนี้นะครับผมเป็นpattern wedge เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ RSI เนี่ยก็ได้มีการสูงขึ้นนะครับผม โมเมนตัมก็สูงขึ้นเหมือนกันนะครับ มันคล้ายๆกับ ช่วงนี้มากๆเลยนะครับผม อันนี้ในมุมมองของผมนะ ผมอาจจะมองผิดก็ได้นะครับ ที่น่าจับตาดูและก็ควรระวังไว้ก็คือว่ารอดู RSI ครับว่ามัน จะรับอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆใน trend line แนวรับของ RSI ตรงนี้ ซึ่งในอดีตเนี่ยมันมาเด้งแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะรับอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เลยมีแนวโน้มที่บ่งบอกถึงการกลับตัวมีโอกาสที่จะกลับตัวนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ RSI นั่นเอง ถ้ามันทะลุลงมาอย่างนี้ผมก็มองว่ามันอาจจะอันตรายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่าย4 โมงกว่าๆนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะ แต่ผมมองว่า มันอาจจะมีการกลับตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมมองว่าเนื่องจากโดน liquidate กันไปเยอะแล้วนะฮะ แล้วอีกอย่างก็คือราคาต่ำลงแต่โมเมนตัมมันสูงขึ้นแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นเหมือนในอดีตนะ ซึ่งผมยังมองว่ามันยังสามารถลงมาได้ถึงข้างล่างเนี่ยนะครับเพื่อนๆ หรือประมาณ 51,000 หรือ 50,000 ตัวเลขกลมๆมานะครับ
แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ bias ว่ามันจะเป็นขาลงในระยะยาวนะครับ เหมือนเดิมผมยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมว่ามันลงในระยะสั้นถึงระยะกลางเท่านั้นนะครับสำหรับมุมมองของผมนะ ซึ่งผมอาจจะวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกก็ได้นะ และผมก็ยังคงมองแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่าผมจะวิเคราะห์ถูกนะครับ เพื่อนๆเอาไปพิจารณาเอาเองนะครับ ผมอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองของผมเท่านั้นที่มองว่าทำไมวันนี้บิตคอยน์ถึงลงทำไมตลาดถึงแดง ผมก็ได้เอาข้อมูลข่าวสารหรือแนวทางมุมมองของผมที่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ ที่เพื่อนๆจะได้นำไปปรับใช้ หรือในการเอาไว้ในการใช้เทรดหรือการปรับพอร์ตต่างๆ นานา หรือ เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แชร์ความคิดไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับ ช่อง Feecrypto ก็ยินดีที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีในการเทรดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย